สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา unbox รองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดของ kumpoo นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ใช่เป็นตระกูลท็อปนะครับ ซึ่งตระกูลท็อปออกไปแล้วก็คือรุ่น เอ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แต่อันนี้เป็นรุ่น เค เอช d-22 นะครับ รุ่น เค เอช d-22 มีอยู่ สาม สีนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งสีให้ชมนะครับ เรามาดูวัสดุนะครับ นี่เดี๋ยวเขาจะบอกเลยว่าเป็น badminton shoe นะครับ วัสดุเนี่ยคือนะครับ เป็น พี ยู นะครับ อ่า แล้วก็เป็นยางธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ่า รุ่นนี้นะครับ
รองเท้า
อ่ารองเท้าครับ รุ่นนี้ครับ ที่ผมได้มาจะเป็นสีแดงนะครับ แดงดำนะครับ หน้ากว้างนะครับ แล้วก็ที่ผมเอามือลูบเนี่ยเป็น พี ยู นะครับ ซึ่งมีน้ำหนักเบามาก ซึ่งลดต้องลดความเป็นผ้านะครับ ถ้ามีความเป็นผ้าเนี่ยหนึ่งมันจะมีน้ำหนักที่หนัก สองมันจะมีกลิ่นอับนะครับ แห้งยาก พอเป็น พี ยู ผสมเนี่ย มันจะดีขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบา ดูตัวพื้นนะครับ นี่ตัวพื้นนะครับ พื้นเนี่ยก็เป็น non marking นะครับ ต่อให้เป็นสียังไงเนี่ย พอลงไปที่พื้นสนามแบดเนี่ยจะไม่ทิ้งร่องรอยเลยนะครับ แล้วก็มีคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ อ่า ให้รับน้ำหนักได้เบา แล้วก็กันทรงเสียนะครับ อ่า อันนี้จะหนานุ่มเลยนะครับ ที่ผมจับนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ราคาเพียง อ่า ดูก่อนนะฮะ ดูก่อน ดูลายครับ สวยมาก ราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่า มีสามสี เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะส่งอีกสองสีให้ชม ก็จะเป็นสีน้ำเงินกับสีขาวล้วนนะฮะ เดี๋ยวจะส่งภาพนิ่งให้ชมท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ